สวัสดีครับ วันนี้กระรอกthayrup ไปที่สนามกีฬา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาดอยสะเก็ดงานแข่งขันฟุตบอล thaileague3 เป็นการพบกันระหว่างแม่โจ้ยูไนเต็ดพบกับ ที พี เอฟ อุตรดิตถ์ เอฟ ซี นะครับ วันนี้นะครับแม่โจ้ในฐานะเจ้าบ้านได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่การแข่งขันยังไม่หมดนะครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์รองสุดท้ายนะครับ ส่วน ที พี เอฟ อุตรดิตถ์อันดับในตารางตอนนี้ก็คืออยู่ที่ ห้า นะครับ หมดลุ้นไปแชมเปี้ยนลีกแน่นอนแล้ว แต่ก็ ทำผลงานให้ดีที่สุดครับ มาดูกันว่าวันนี้ผลจะจบอย่างไร แล้วก็วันนี้นะครับในฐานะที่แม่โจ้เป็นเจ้าบ้านแล้วก็ได้แชมป์ของโซนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เขาก็มีการแจกเสื้อแข่งนะครับ ผมนั้นก็ได้รับมาด้วย ขอบคุณทางแอดมินเพจศักดิ์ศรีลีกล่าง แล้วก็เพจแม่โจ้ยูไนเต็ดนะฮะ ที่มอบเสื้อมาให้ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ จบเกมไปที่เรียบร้อยครับวันนี้ เป็นนั้นว่า ทีพีเอฟอุตรดิตถ์บุกมาชนะแม่โจ้ยูไนเต็ดได้ถึงถิ่นเลยนะครับ สามประตูต่อศูนย์ชนะแชมป์เลยนะวันนี้ แล้วเจอกันในครั้งต่อไปในคลิปต่อไปนะครับ แมตช์หน้าแมตช์สุดท้ายนะครับ เป็นแมตช์สุดท้ายของฤดูกาลก็จะกลับไปแข่งขันกันที่ สนามกีฬาหมอนไม้นะครับสำหรับทีม ทีพีเอฟอุตรดิตถ์เจอกันคลิปต่อไปครับผม